สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน เด็กๆทราบไหมคะว่า มาตราตัวสะกดหมายถึงอะไร เก่งมากค่ะ
มาตราตัวสะกด หมายถึง พยัญชนะที่อยู่ท้ายพยางค์มีเสียงประสมเข้ากับสระ
แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่า มาตราตัวสะกดมีทั้งหมดกี่มาตรา ถูกต้องค่ะ มาตราตัวสะกดมีทั้งหมด 9 มาตรา วันนี้เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ มาตราตัวสะกดมีทั้งหมด 9 มาตราค่ะ ได้แก่ 1. มาตราแม่กอกา 2. มาตราแม่กง 3. มาตราแม่กล 4. มาตราแม่กลม 5. มาตราแม่เกย 6. มาตราแม่เกิล 7. มาตราแม่กก 8. มาตราแม่กด และ 9 มาตราแม่กบค่ะ
มาตราตัวสะกดแบ่งออกเป็นสองประเภทได้แก่ 1. มาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตรา คือ ตัวสะกดที่ออกเสียงตรงตามพยัญชนะของมาตราตัวสะกดนั้นๆ ค่ะ 2. มาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรา คือ ตัวสะกดที่มีพยัญชนะไม่ตรงตามมาตราตัวสะกด แต่ออกเสียงเหมือนมาตราตัวสะกดนั้นๆ เช่น ควาน อ่านว่า ควาน อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กน
สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้มาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตรากันค่ะ มาตราแม่กอกา คือคำที่ไม่มีตัวสะกด เช่น
กา ขา ตา งู ดีใจ ตะกร้า
มาตราแม่กง คือคำที่มีงองูเป็นตัวสะกด เช่น
กุ้ง ข้าง แข่ง จ้าง เตียง แตงโม
มาตราแม่กน คือคำที่มีนอหนูเป็นตัวสะกด เช่น
กิน ขน ขัน เขียน แขน จาน
มาตราแม่กม คือคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกด เช่น
งาม ชาม ดม ดื่ม ถาม นม
มาตราแม่เกย คือคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกด เช่น
กาย ขาย คุย ช่วย ชาย ซ้าย
มาตราแม่เกิว คือคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกด เช่น
ก้าว แก้ว ขาว ดาว แถว สาว
มาตราแม่กก คือคำที่มีกอไก่เป็นตัวสะกด เช่น
แจก เชือก เด็ก ตัก นก ปอก
มาตราแม่กด คือคำที่มีดอเด็กเป็นตัวสะกด เช่น
กอด เกิด ขวด คิด ทอด เป็ด
มาตราแม่กก คือคำที่มีบอใบไม้เป็นตัวสะกด เช่น
กบ เก็บ ขับ จบ ชอบ นับ
หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องมาตราตัวสะกดกันไปแล้วนะคะ คราวนี้เราลองมาทบทวนด้วยการทำแบบฝึกหัดกันค่ะ
ข้อ 1 คำในข้อใดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กอกา นักเรียนตอบถูกกันใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ ข้อ 2 คำในข้อใดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กง นักเรียนตอบกันถูกต้องใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ ข้อที่ 3 คำในข้อใดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กน เด็กๆตอบถูกกันไหมคะ ใครตอบถูกเก่งมากเลยค่ะ ข้อที่ 4 คำในข้อใดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กม เด็กๆตอบถูกต้องใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ข้อที่ 5 คำในข้อใดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่เกย เด็กๆตอบได้ถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ
สำหรับวันนี้เราก็ได้เรียนรู้เรื่องมาตราตัวสะกดกันไปแล้วนะคะ คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆจะได้รับความรู้และนำไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ